เป็นรถบ้านซื้อจากเจ้าของโดยตรงมือเดียวป้ายแดง เลขไมล์วิ่ง หกหมื่น โลประกันชั้นหนึ่งยังอยู่ มันประหยัดเงินจากป้ายแดงเกือบล้าน แต่ออปชั่นยังเป็นรถหลักล้านอยู่เหมือนเดิม มีรถ crossover รุ่นไหนให้ขับดีกว่ารุ่นนี้ไหมเอาเป็นว่านะผมได้ลองรถมาหลายรุ่นแล้วกัน ผ่านมือมาหลายคันเนี่ยลองรถขับรถในเต็นท์ว่าเอ้ยรุ่นไหนดีรุ่นไหนใช้ขับเป็นยังไงขับอะไรยังไง แต่ผมพอได้มาลองขับ CR-V ใช่ไหมขับดีมาก นิ่มนุ่ม แล้วก็คล่องตัวมาก แล้วมันเหมาะกับการเดินทางไกลมากนะ เชื่อไหมเนี่ยแล้ววันนี้บอยรถบ้านเนี่ยมีจัดเต็มแบบสามคันแบบเต็มระบบเลยนะ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ปีมีตั้งแต่ห้าที่นั่งยันเจ็ดที่นั่ง ผมบอกเลยนะใครได้มาลองขับ CR-V นะให้พี่ไปขับรถรุ่นอื่นนะพี่ไม่ชอบแน่นอนเพราะรุ่นเนี้ยใครลองขับนะเป็นเหยื่อเลยเพราะว่าขับสุดๆของการขับขี่เลยเนี่ยคันแรกที่บูมมีก่อนนะคันนี้เป็น CR-V คันนี้รถปี สองพันสิบหก นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว เอส อี โฟร์ ดับเบิลยู ดี คือคันนี้เหมาะมากเดินทางไกลขึ้นเหนือขึ้นเหนือเดี๋ยวหน้าหนาวหน้าหน้าร้อนไปเที่ยวได้สบายๆเลยคันนี้พร้อมใช้เลยนะและที่สำคัญเป็นรถบ้านซื้อจากเจ้าของโดยตรงมือเดียวป้ายแดงผมบอกเลยนะในในตลาดที่เจอกันไมล์แสนกว่าแสนกว่าของผมไมล์วิ่ง แปดหมื่น โลดูรายละเอียดหน่อย เดิมบางทั้งคันใครซื้อไปสืบทราบมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้บูมรับซื้อคืนคันนี้ใครสนใจนะเอาราคาพิเศษจากบูมไปเลย ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทและคันต่อมาคันนี้เป็นรถบ้านหนึ่งคันมือเดียวหนึ่งคันสีประวัติไม่เคยเก็บปียี่สิบจดยี่สิบเอ็ดคันนี้เป็น สองจุดสี่ ตัว S ขับสองเลขไมล์วิ่ง หกหมื่น โลประกันชั้นหนึ่งยังอยู่ยังไม่ขาดผมบอกเลยเจ้าของเดิมเขาบอกว่าคันนี้พี่ใช้แค่รับส่งลูกไปโรงเรียนเองเจ้าของเดิมเนี่ยเอามา turn เป็นรถ Fortuner ไปอย่างคันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สีดำยางปียี่สิบสี่แม็กลูกค้าเพิ่งลงและพี่ใหญ่สุดที่ผมมีเลยคันนี้เป็น Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล โฟร์ ดับเบิลยู ดี ท็อปที่สุด รถบ้านแท้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลสำคัญที่คันนี้เป็นตัวเจ็ดที่นั่งครับทุกคนดูครับรายละเอียดรถนะครับสเกิร์ตมีให้รอบคันสีเนี้ยผมบอกนี้เลยว่าเก่ายากที่สุดแล้ว สองจุดสี่ อี แอล นะภายในเป็นลายไม้สวยมากๆทุกคนดูครับเบาะปรับไฟฟ้าภายในสวยกิฟย้ำว่าสามคันนี้มีใบตรวจรถจากบริษัทกลางทุกคันคันนี้ตัวท็อปท็อปแบบนี้ผมเสนอขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน และข้อดีของ CR-V ที่เป็นมือสองทุกคนรู้ไหมมันคืออะไรมันประหยัดเงินจากป้ายแดงเกือบล้านแต่ออปชั่นยังเป็นรถหลักล้านอยู่เหมือนเดิมแต่จ่ายเงินแค่หลักแสนเราก็ได้สมรรถนะรถที่หลักล้านแล้วครับใครที่สนใจ CR-V รถบ้านแบบนี้รถเดิมแบบนี้ติดต่อบูมได้เลยทุกช่องทางบอยรถบ้านเพชรบุรีรถไม่ดีที่นี่ไม่มีขายครับ